วันนี้ดูเงียบๆ หน่อยนะคะ เชียงรายฝนตกค่ะ ฝนตกเยอะเลย นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะค่ะวันนี้ เชียงของเวลาออก นี่ไปลาวได้เลยนะคะ ไปได้ พี่เขาบอกว่าไปได้นะคะ แล้วเราก็ยังกัน ก็มากันค่ะ มากันเลย ไม่มีใครมาเลยนะคะเนี่ย ถามเจ้าหน้าที่ มีแค่เราสองคนเนี่ย <laughs> คืออะไร คืออะไรกันเนี่ย เราต้องรอดค่ะ เราต้องรอด เส้นทาง โอ้ย อันตรายค่ะ
กูว่าสายขับรถเครื่อง
เออ